มทำอะไรอ่ะเกตื่นนอนส้สเรวอนิวดีกว่าเออครับตาตาแห่ฮะตาง้วนสไปา์แรงไปแรงสไปแรงไปแรงข้างแรง อีานดเลยนะอย่ิดเลยนะถ้าเป็นไงบ้างที่เสี่ิ้งคือเวลามาทำแฟนนี้เนี่ยมันต้องเตรียมอะไรใหม่ใหม่มาเพื่อที่จะให้แฟนรู้สึกว่าเขามีความสุขว่ามันเครียดสำหรับเราที่ต้องคิดนไม่เครียดไม่เครียดครับผมเรารู้สึกว่าการได้มีเหมือนแบบเป็นมินิแฟนมีทติ้งใช่ไหมมันก็เหมือนแบบว่าได้ฝึกสกิลในตัวเราเหมือนกันนะฮะอาจจะแบบไม่เยอะมากเหมือนเท่าคอนเสิร์ตแต่ก็รู้สึกว่าเอนจอยแล้วก็สนุกเหมือนเป็นการแบบ ขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนทางแบรนด์แล้วก็ทางซื่สนดีด้วยครับผมแล้วก็มาแบบว่าจัดงานเจอแฟนแบบมีแฟนมาด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบแฮปปี้ผมก็ไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับเอ่อแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบโชว์เยอะมากๆจริงาอาจจะออกแนวกดดันกดดันตัวเองซะมากกว่าแต่ว่ามันไม่เครียดครับอันนี้มีความสุขแคปบี ก็คือเล่นเล่นมากกว่าโชว์เล่นเล่นจอยเล่นจอยส่วนใหญ่ก็ทุกงานน่าจะเป็นงินนจอยจอยจอยไม่จอ่วนใหญ่จอยกับแฟนเซ่รู้สึกเนี่ยเมื่อผ่านมานานกับแฟนคลับก็ยังมาแบบว่าทำที่ส่งเอาได้ตลอดเวลาก็ดีใจทุกครั้งเลยครับที่แบบแฟนๆอย่างมาหาพวกเราด้วยอยากมาดูแบบอยากมาดูโชว์พวกเราแล้วก็อยากมาเล่นกิจกรรมด้วยกันด้วยอย่างวันนี้ก็ มีอินเตอร์แฟนแฟนชายจีนมาแบบมาหาเยอะมากเลยเมื่ี้ก็ถ่ายรูปกันไปข้างบนเวทีเรียบร้อ,อยแล้วครับก็แต่ละคนก็คือน่ารักมากๆทุกคนก็คอยสพอร์ตให้เราตั้งแต่แบบเมื่อก่อนบางคนอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ตอนที่ประเทศมีเลิ่มามาตรการเริ่มผ่อนคลายขึ้นแต่ละคนก็บอกว่าเนี่ยตาราปีนึงแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยได้เจอเลยเพิ่งจะได้มาเจอเราแบบไม่นานมานี้ก็รู้สึกว่าแบบโ oh ทั้งที่เขาไม่เคยเจอเราเลยแต่ว่าเขายังสะพอตพวกเรามาเรื่อยๆหนึ่งปีอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจมากเลยเป็นแฟนชาวไทยก็ด้วยเพราะเขาไม่เจอเราเราต้สึ่อไงถามเขาไหมว่าเป็นเหมือนที่อยากกินงาผัดกินได้ไหมอันนี้คือดีไม่ดีครับยังไม่เคยถามเออหน้าหน้าถามเหมือนกันฮะร้าถามเหมือนกแต่าเคยคิดนะว่าเป็นไงครับตัวจริงแล้วก็แบบอยู่ในใจไงแล้วก็บอกว่าไม่เห็นเหมือนในรูปเลยมาตามมาตามเขาหนึ่งซีนูนิวไม่เห็นเหมือนในรูปเลย ดูดีกว่าในไรต่อไปไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาก่อนถ้าเขาตอบแบบนี้ลูนิวตอบเป็นไงกลับไปดูดีกว่าในรูปใช่ไหมครับไม่เหมือนนี่แต่ไม่กล้าถามไม่ถามดีกว่าเจอเห็นดีแอคเลยอะเออก็คือแบบช่วงนี้พวกเราก็จะมีแบบงานอะไรที่เห็นกันตลอดเรียกว่าทุกวันทุกวันเลยเนาะมีงานทุกวันเรื่อยๆครับกลัวพี่พี่ซึ้งเหงา ไม่ใช่กู้เราก็แตกเนี่ยพอจะไปต่างประเทศก็หายไปเป็นเดือนอพอจะกลับมาก็คือจริง,รงๆเดี๋ยวมีนะจริๆเ,เดี๋ยวเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปมีแบบไปแฟนมีต่างประเทศเยอะเหมือนกันครับผมใช่เตรียมตัวยังไงบ้างก็คืออีกสองเดือนก็คือตินนีก็จะคือไม่ค่อยได้อยู่ในกรุงเทพแล้วขอตั้งแต่ตั้งแต่เดือนหน้าแล้วครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวมีไปที่เกาหลีก็เพิ่งประกาศไปครับแล้วก็จะมีไปที่ิลิปินด้วยครับก็ ไปหาครั้งนี้ก็เป็นการไปฟิลิปปินส์ครั้งแรกเลยไปหาปแฟนที่นูน่นมล้เริ่มชินกันับการที่ไปแบบนี้สประเทศจริงๆรู้สึกว่าชอบนะครับเหมือนเราได้เ,เปลี่ยนบรรยากาศการทํางานด้วย<ช>แล้วก็ไปหาปแฟนที่แบบเราไม่ค่อยได้เจอเพราะเขาไม่บ่อยครับก็เหมือน,นไปแบบไปแลกเปลี่ยนความสุขกันครับ <ไป S 1> จริงๆก็ไปกินด้วย <c oughs> ใช่ครับแต่ถ้าถามว่าชินหรือยังก็ เริ่มเริ่มจะชินกับการบินแล้วแหะครับถ้าช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ไปบ่อยขนาดนี้ครับแต่ช่วงหลังวันนี้ก็รู้สึกว่าไปทีขึ้นเรื่อยๆเลยและยังชอบอยู่ครับเวลาเวลาเราจะไปต่างประเทศอ่ะนอกจากแบบเตรียมโชว์ไปเนาะน่าจะต้องทำการบ้านเรื่องแบบว่ามีอาหารอะไรน่ากินอะไรด้วยหรือเปล่าติดปีตีพูดทุกครันอะไรนี้เผื่อเตรียมสัปทานน้องไปโอุ้ยนั่นต้องแน่นอนเลยครับก็จริงๆบางประเทศก็ไปหลายครั้งครับผมก็คิดเอ๊ะมีอะไรใหม่ๆน่ากินบ้างอะไรเงี้ย ก็ต้องให้แบบว่าทางกูรูของทีมงานเราแบบช่วยหาอะไรอย่างเงี้ยอยากลองกินอะไรใหม่ๆแต่หนูกินทุกอย่างใช่หนูกินทุกอย่างอะไรที่แบบอยากกินไม่ได้แบบง่ายกินได้ง่ก็คือก็คือเป็นคนทดลองทุกอย่างหรือเปิดพิดซรรรงแบบว่าอะไรมาก็กยิบก็อยินกินกินกิกินกมนกินกินกิไก่นกินกินกินกนกนีนกนกนกิกนกนกิ่กินนกินกินกแนกนกเคกนกกินกนกินกนกินกินกินกกยงกนนยน ตอนที่ไปเซี่ยงไฮ้ครั้งล่าสุดก็ลองกินที่เป็นซุปแล้วเป็นกลิ่มไม่เคยกินเลยไม่เคยทานเลยครับแต่ว่าเม่อวันนี้ก็ลองทานดูครับก็คือกินคนเดียวคนงคนอื่นคนอื่นไม่ทานเลยครับจะลองสมมุติถ้าสมมุติถ้ามีสิบอย่างหนูก็กินสิบอย่างถ้ามียี่สิบอย่างหนูก็จะกินยี่สิบอย่างใช่หนูจะลองทุกอย่างที่แบบว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วก็จะกินจบคนสุดท้ายตลอดทุกมือแล้วหนูก็จะบอกว่าเกรงใจทุกคนทังเลยที่มาทุกคนก็นั่งรอทุกคนก็จะนั่งเมาส์กันหนูก็จะแบบแต่ก็คือกินอยู่ถึงเสร็จแล้วเกรงใจใชี่ยใช่แต่ก็กินอยู่ก็ยังกินไปเรื่อยๆเขาจะกินอยู่นะว่าเนื้อเส้นด้วยไม่ถ้าอยากกินก็กินไปแต่เราไม่อ้วนจริงหรืก็หนูยังเด็กอลยเวลาจะบไมเล่นด้วยเนีตัดคอมัคือเรื่องจริงครับพี่ ตั้งแต่ยิมแปดมาก็นั่นแหละหยุดตรงนั้นไม่เลยเออเหมือนแบบว่ามันย่อยยากเขารู้สึกว่ากินอะไรท้องอืดเออ่แล้วก็โชว์พุงป่องหนู่งทีนี่พุงเนียแต่รูปที่พี่ซีลงทุกคนก็รู้สึกว่าแน่นอนผมเก้งพี่เออมีเหรอคะพี่มีเหรอคะอะไรบ้างมีีไหมมีีพุงค่ะก็ ถ้าเบ่งก็ก็จะมีครับพี่ไม่ก็อยากที่น่เลยอ่ะหนูพี่ซีไม่พี่ซีกดันพี่ซีกดันเหมือนกับการที่บอกว่าหลายคนคาดบอกว่าพี่ซีก็จะต้องเป็นซีที่เคยเห็นมากับภาพลักษณ์ที่เคยเป็นมาเดี๋ยวมันจะกลับมาครับผมถามว่ากดดันไหมไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราอยากกินหนึ่งอย่างเออจะจอยคือถ้าเราไม่กินมันก็แบบไม่มีแรงอะไรครับผม อยู่หรือหรือช่วงไหนที่แบบรู้สึกฟิตหรือว่าอยากแบบว่าต้องใช้เงินทนอะไรเงี้ยก็อยากฟิตหรือมีเวลาก็อ,อยากฟิตอยู่แล้วเมือ่มอกี้แบบที่มันจะกลับมามันจะกลับมาเพราะอะไรมีงานหรือว่ามีกลับมาเพราะว่ามีเวลาครับ <laughs> มีเวลาเล่นท<อ> <laughs> ชงน้งานด้วยงานด้วยงานด้วยครผมแล้วอย่างนี้มีหรืเวลาที่ต้องมีบ้างหรือยังหรือว่าปล่อยจอไปก่อนมีแฟนคลับทำรูปหนูเป็นซิกแพคกับต้นพี่ชินเลยแล้วหนูเปิดมาให้ดูแบบหนูถ้าหนูซิกแพคจะเป็นแบบนี้หรอเนี่ยเนี่ยเฮียดู อือเป็นหน้าเป็นหน้าหนูแล้วก็เป็นแบบตัดต่อหนูเป็นแบบมีซิปแพ็กอืไม่ใช่ไม่ใชินเลยอะแต่ว่าแต่ว่านี่เลยก็บอกดีอยู่นะเออดูดีแต่อย่ยบอกไปว่าขอมีแค่นิดนึงอัน่ามันชัดเกินไปถ้าชัดไปอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยเข้ากันถ้าไรเออจริงจริงยูมีภาพในคิดในหัวมั้งเพราะสิพอเขาทำรูปมาให้แล้วเราจะมีภาพนั้นในหัวปะมีอยู่แอลเราไม่ทำไม่ได้แต่อยากแต่อยากจะพยายามเหมือนกันครับใช่จะอีก ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ก็ทํางานเรื่อยๆใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีเวลามากขึ้นก็จะไปออกอยากวิ่งแล้วเลวิ่งนานมากทพี่สี่ก็ถามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกรเลืองที่เอารูปเราไปอยู่ในซีรี์เรื่องหนึ่งจนหลายคนก็สึกว่าเกิดดราม่าแต่ว่ามันไม่เหมาะสมตรงนี้เห็นว่าเราไปคอมเมนต์ที่ออฟด้วยตรงนี้เราสึกยังไงบ้างด้วความที่เป็นรูปเราคู่กันจริงๆก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคิดว่าจะเป็นเรื่องที่สื่อสารกันฝั่งเรากับ ฝั่งนู้นไม่สื่อสารกันไม่ได้ไม่ใช่ครับไม่ไ้ละเอียดไม่ไม่ครบถ้วนดีกว่าครับใช่แต่ว่าทางทางฝ่ายนู้นก็มีทักมาขอโทษมเหมือนกันครับที่แบบว่าสื่อสารไม่ครบถ้วนแล้วก็ทําให้เกิดเหตุการณ์นคือจริงๆผมไม่ได้คิดมากอะไรครับใช่ไม่ได้คิดมากเท่านั้นไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้นใช่เพราะว่าทางทีของเขาเราคุ้นรู้จักกันแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็คุยกันจบแล้วโอเคแล้วครับผม อย่างคนมองว่ายืมรูปเราไปแต่รู้ว่าเอาไปทำสิ่งอื่นแต่ยืมนี้ก็คือด้วยแต่หลอกบทมันค่อนข้างที่จะชี้นำอย่างเงี้ยแต่คนก็รู้สึกว่าแฟนๆก็เป็นห่วงเรามากรู้สึกไงว้ากลัวกระทบจิตใจเราโอ้ยอันนี้ต้องแบบขอบคุณแฟนมากที่แบบเป็นห่วงของเราครับผมใช่ครับผมก็น่ารักเป็นแบบเป็นห่วงแบบความรู้สึกกระทบจิตใจเราอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราโอเคนะสองโอเคครับผมก็คุยเคลียร์กันแบบเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นี่คือเขาถามมาส่วนตัวหรือว่าอย่างเง้ยอ๋อใช่ครับเขาต้องส่วนตัวเพราะว่าผมรู้จัก รู้จักกับพี่ฝ่ายนูอ้นอยู่แล้วครับรู้จักกันตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่กันอีกด้วยครับใช่ก็สนิทกันอยู่แล้วเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าขิดมากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่เขาก็รู้ว่าฝ่ายรู้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอกครับ,ครบแค่เป็นการสื่อสารไปหลังจาก,ก,กนี้ที่คุณเด็กพ,พี่ออาไปว่าถ้าักคนอื่นจะยืนรูปเราสองคนไปประกอบนนั่นอะไรเงี้ยมันจะต้องมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง อีกทีก็คุยกันให้แบบว่าละเอียดแล้วเนาะเป็นแบบจารใจลักษณะคุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันครับผมคิดมันเครียดไหมล่ะครับไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดใช่ไม่เครียดครับจริงๆรู้สึกว่าการที่มิซิสพูดถึงพูดถึงพวกเราจริงๆก็น่าจะเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับใช่ใช่ครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะต้องไม่มีแล้วต้องแบบ คุยกันให้ให้ช,ใชัดเจนใช่ครับชัดเจน,อย,บบนอยากจะบอกพาไปขับยังไงบ้างาเ,พาเพราะหลายคนรูน้สึกว่าเขาอยากจะออกมาปกป้องเรามากเลยเพราะว่าการขับนี้มันรู้สึกว่าทําให้ด้อมเขาหรือทําให้เมนเขาแบบว่าสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยครับที่เป็นห ONG ่วงเป็นห่วงกันพีน่ครับใช่แต่ว่าตอนนี้หนูกับพีโโอเคแล้วครับใช่ครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่โอเคแล้วนะ โอ้พี่อ๊อฟเป็นจะเป็นขเขารียกว่าหน้าท<ช>ุกคนจริงๆ,ๆก็อยากให้เป็นห่วงความรู้สึกคนเบื้องหลังเนาะออใช่เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็คงมีอะไรเล็กไม่เสพหายพี่อ๊อฟหลายหลายอย่างก็ฝากห่วงความรู้สึกพี่อ๊อฟด้วยครับผมออก็ไม่อยากให้แบบว่าไปตัดสินใจเลยว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้งนี้นะออใช่แต่เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีแบบเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อกันก็คือยิงก้าวเจบโปรตหนึ่ง เป็นได้แต่เบาๆหน่อยฮะโอเคครับคุณคบคุณคาทีคมิญมุบที่ซีเป็นแฟนฝากมาบอกว่าคือแบบว่าร้องเพลงดีขึ้นเยอะมากใช่คือไม่ถ่ายรูปข้าบนนะโอ้ก็ฝึกเยอะพอสมควรเหมือนกันครับผมเพราะว่าต้องให้สมกับรายการก็สมกับกิเลนสู้กิเลนไม่เกี่ยวกับหนูเลย ปลื้มครับปลื้มเลยเลยนชมหนูชมตั้งแต่แบบตอนแรกๆแพอผ่านเลยครับเอาไปเลยผ่านไปเลยไม่แบบว่าผ่านเอาคะแนนเต็มไปเลยครับเพราะว่าแบบวันนั้นก็ดูนั่งดูด้วยกันอยู่กับเนี่ยเขารู้สึกว่าเพราะมก็ยังชมเฮียเลยเขาอุ้ยพร้อมอะเฮียร้องเพลงพร้อมมากเลยจริงๆเฮียแบบร้องเพลงพร้อมเพื่อนทุกวันเลยเพราะว่าอะไรครับมีโค้ชดี่า ผมไม่ได้โค้ดอะไรเลยเพียพัฒนาขคือเพียอยู่ที่อยู่ที่เสียงวันนั้นจะเปิดหรือปิดเสียงชอบเพื่อนจมูกอาจารย์กันชอบนะอาจารย์สอนเาบอกว่าคือแบบร้อลงดีมากเฮยต้องขอบคุณแฟนๆมากไม่คิดเหมือนกันว่าทวิตกันเยอะมากเราแบบทวิตกันแบบข้ามวันเลยเงี้ยครับผมรู้สึกดีใจมากที่ทุกคนให้กำลังใจมากๆเพราะเรารู้สึกว่าสามเมื่อก่อนที่ลองเพียรไงเราก็อยากลองฝึกพัฒนาแล้วเป็นเวทีที่แบบเปิดโอกาสให้แบบกดดันนะตอนแรก พอเป็นรายการที่แบบโอ้โหแต่ครั้งแรกๆมันจะเป็นพวกศิลปลินอะไรเงี้ยเราก็แบบเออทำกันบ้านก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดจะมีสักสิ่งหนึ่งสิ่งต้นหนูอะไรหรืงยังนี่ต่อจากหนูเรา๋อวรอหนูพันไว้ก่อนออเงี้ยมีอยู่แล้วครับโอเค,อเคขออบคุณมากเ e aí Welcome to Star Society.